ไปก่อนนะคะทำชั้นหนึ่งตามทุนประกัน ทุนประกันสำคัญยังไงสำคัญไม่เฉพาะชั้นหนึ่งนะคะสองบวกสามบวกก็สำคัญ ในกรณีรถชนกันโครมนะคะ ชนกันแล้วก็ค่าซ่อมเล็ก ๆ น้อยๆที่มันไม่เท่าไหร่ มันไม่เป็นปัญหา แต่มันจะเป็นปัญหาก็ต่อเมื่อมันซ่อมใหญ่ มันซ่อมเยอะ แล้วถ้าเราซื้อทุนประกันไว้ต่ำๆ โดยเฉพาะรถใหม่ๆ รถใหม่ๆ หมายความว่ายังไงหนึ่งรถใหม่ รถที่ยังผ่อนไฟแนนซ์ รถที่ยังไม่ได้เป็นของเราร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณดันไปประหยัด ปีแรกในการซื้อรถป้ายแดงออกมา บริษัทเขาแถมประกันชั้นหนึ่งมา ซึ่ง เป็นประกันแถมก็อย่างที่บอกค่ะไอรายละเอียดความคุ้มครองข้างในมันก็ไม่ได้ดีเวอร์นักหรอกนะคะ มันเป็นประกันชั้นหนึ่งที่ที่ที่แบบแถมอะเนาะก็ต้องเข้าใจแต่ก็ดีกว่าไม่แถม <laughs> ดีกว่าไม่มี ทีนี้พอหนึ่งปีผ่านไปนะคะ คนที่ซื้อรถใหม่ก็รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง ให้ความสำคัญบ้างไม่ให้ความสำคัญบ้าง บางคนปล่อยให้ประกันขาด บางคนไม่ต่อประกัน บางคนบอกว่า อุ๊ย มันแพงอะชั้นหนึ่งมันเป็นหลักหมื่นเลย ไปซื้อชั้นหนึ่งประหยัดดีกว่า หรือ
เคลียร์ช่องสองแล้ว
สองบวกก็ได้
มาที่ช่องสามเรื่อง
หรือบางคนซ้ำร้าย
มาช่องที่สอง
รถใหม่กิ๊กลงไปซื้อชั้นสาม
ทุกคนอันนี้คือหน้าตารางประกันประเภทหนึ่ง
นะคะซึ่ง
มีตารางแบบนี้นะไม่ว่าจะเป็นประเภทหนึ่งสองบวกสามบวกประกันชั้นหนึ่งมีค่า excess ไหมนะคะ
คุณคะในวันที่ไม่เกิดเหตุ คุณจะไม่เห็นมันหรอกว่า มันมีความสำคัญยังไง แต่ถ้าเกิดเหตุขึ้นมาสมมุติ รถคุณชนโครมขึ้นมา แล้วรถใหม่อะ ค่าซ่อมมันหลาย สมมุติค่าซ่อมมันปาเข้าไปเป็นแสน แต่ถ้าคุณเลือกทุนประกันต่ำๆเลือกทุนประกันต่ำๆสมมุติคุณซื้อทุนประกันไว้หนึ่งแสน รถคุณนะ ซื้อทุนประกันไว้หนึ่งแสนถ้าคุณดันชนกันหนัก ทีนี้ค่าซ่อมมันแสนห้า แล้วเราดันเป็นฝ่ายผิดด้วย สมมตินะ ทีนี้ประกันเขาจะซ่อมรถไม่เกินทุนประกันที่เราทำไว้นะคะ ต้องรู้ด้วยนะ อย่าโวยวายนะถึงตอนนั้นนะ ทีนี้ทำยังไงอะประกันก็จ่ายแค่แสนค่ะ อีกห้าหมื่นคุณต้องหาเงินไปจ่ายอู่ค่ะ ไหวไหม มีประกันดีกว่าไม่มีประกัน แต่มีประกันแล้วมีวงเงินไม่พอมันน่าเจ็บใจ เคลียร์ไหมข้อนี้เคลียร์ไหม แล้วก็ถ้าเกิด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  รถเรายังใหม่สมมตินะ ชนกันยับขึ้นมาล่ะ เรายังผ่อนไม่หมดเลยเพิ่งโหเพิ่งเปลี่ยนจากป้ายแดงมาเป็นป้ายขาวไม่นาน ยังผ่อนไฟแนนซ์อยู่เลย แล้วไปทำประกันแบบทุนประกันต่ำๆเพราะประหยัดเบี้ยประกัน ไม่ค่อยมีดองนู่นนี่นั่นแล้วแต่นะคะแล้วแต่ที่เราจะเห็นความสำคัญของเขา แล้วไปทำทุนประกันไว้ต่ำทีนี้พอชนกันยับ รถซ่อมไม่ได้เพราะเวลาที่อู่จะซ่อม เวลาเขาประเมินการซ่อมของรถอะค่ะ ถ้ารถมันเสียหายเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะไม่ซ่อมนะคะ จำเลขเจ็ดสิบ แปดสิบเอาไว้ จำเลขเจ็ดสิบ แปดสิบเอาไว้เจ็ดสิบคืออะไรชนตูมรถยับรถพังถ้าเสียหายเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อู่ไม่ซ่อมให้ ซ่อมไปก็ อันตรายอู่ไม่ซ่อมให้เมื่ออู่ไม่ซ่อมให้เป็นไงคะก็ต้องคืนทุนประกัน คุณซื้อทุนประกันไว้เท่าไหร่ รถคุณสมมุติสี่แสนคุณซื้อออกมาป้ายแดงกิ๊กเลยสี่แสน ปีที่หนึ่ง เขามีประกันแถมมาเรียบร้อยสบายดีไม่เป็นไรปีที่สองไม่เอาไม่อยากทำประกันชั้นหนึ่งแพงขอทำสองบวกทำทุนประกันไว้ที่อ่ะ คุณเลือกสองแสนแล้วกันเลือกทุนประกันไว้ที่สองแสน ปรากฏไปชนโครมชนยับเลย ซ่อมก็ไม่ได้ คืนทุนประกันเท่านั้น บริษัทประกันเขาจะคืนทุนประกันตามหน้ากรมธรรม์ที่คุณทำเอาไว้คุณทำไว้สองแสนเขาคืนสองแสนเขาคืนใครเขาไม่ได้คืนคุณ เขาคืนเจ้าของกรรมสิทธิ์รถโดยตรงใครเป็นเจ้าของรถที่แท้จริงไฟแนนซ์ค่ะเพราะเรายังผ่อนไฟแนนซ์เราคือใครเราคือผู้เช่าซื้อเรายังไม่ได้เป็นเจ้าของเต็มตัว เมื่อเราเป็นผู้เช่าซื้อบริษัทประกันจะจ่ายให้เจ้าของกรรมสิทธิ์โดยตรงแม้เราจะเป็นคนซื้อประกันก็ตามไม่งงนะข้อนี้ไม่งงนะแล้วในชื่อกรมธรรม์เป็นชื่อเราชื่อเราอยู่แล้วค่ะเพราะมันจะมีเจ้าของตัวจริงบริษัทไฟแนนซ์ถูกไหมแต่เราเป็นผู้ครอบครองณขณะนั้น เข้าใจความหมายของผู้เช่าซื้อไหมแล้วเรามีชื่ออยู่ในเล่มเพราะฉะนั้นการซื้อประกันก็ซื้อประกันตามชื่อของเราก็จริงแต่เรายังผ่อนไม่หมดรถคันนี้เจ้าของกรรมสิทธิ์ตัวจริงคือบริษัทไฟแนนซ์หรือธนาคาร เมื่อเกิดเหตุชนกันยับพังยับ คุณทำทุนประกันไว้ที่เท่าไหร่คุณทำไว้สองแสนประกันจะจ่ายสองแสนจ่ายให้ใครจ่ายให้เจ้าของก็คือไฟแนนซ์ ทีนี้คุณซื้อรถคันนี้มาสี่แสนนี่เราผ่อนมาสมมติผ่อนเดือนละเท่าไหร่ไม่รู้แหละสมมติว่าสมมติคุณดาสมมตินะว่าคุณผ่อนมาแล้วแสนหนึ่งแล้วกันอะแสนหนึ่ง ทีนี้คุณทำทุนประกันคุณไม่ซื้อชั้นหนึ่งคุณซื้อสองบวกคุณซื้อทุนประกันไว้ที่สองแสนหรือหนึ่งแสนเอาเท่าไหร่ดี เอาหนึ่งแสนแล้วกัน ซื้อทุนประกันไว้ที่หนึ่งแสนชนโครมชนยับรถซ่อมไม่ได้นะคะเสียหายเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะคืนทุนประกันคืนให้กับบริษัทไฟแนนซ์บริษัทประกันจะคืนเงินให้กับบริษัทไฟแนนซ์สมมติคุณทำทุนประกันไว้แสนหนึ่งเขาก็คืนไปให้ไฟแนนซ์แสนหนึ่งแสนหนึ่งก็จะไปตัดยอดตรงเนี้ย ที่เราซื้อเช่าซื้อรถทีนี้มันยังเหลือเงินสองแสนน่ะเพราะรถนี้มันมูลค่าสี่แสนที่เราทำสัญญาเช่าซื้อถูกไหมทีนี้มันเหลือสองแสน สองแสนทำไง ไม่ใช่เจ้ากันนะ เรายังต้องผ่อนกับบริษัทไฟแนนซ์ต่อที่เขาเรียกกันว่าผ่อนกุญแจนั่นแหละค่ะถามว่าโอ๊ยไม่ผ่อนได้ไหมอะรถก็ยับแล้วรถเราก็ไม่มีจะใช้แล้วอะเงินก็ไม่มีอะ ได้ไหมได้ค่ะแต่บริษัทไฟแนนซ์ฟ้อง ไล่เบี้ย สองแสนนี้ ยังไงคุณก็ต้องจ่ายผ่อนจ่ายผ่อนเขาเรียกผ่อนกุญแจคือผ่อนไปแต่ไม่มีรถขับ เคลียร์ไหมคะนี่คือเหตุผลที่ครูดาพยายามเตือนทุกคนว่าถ้าคุณซื้อรถใหม่ ขี้เหนียวเรื่องอื่นขี้เหนียวได้อย่าขี้เหนียวเรื่องนี้มันไม่เกิดเหตุไม่เป็นไร แต่ถ้ามันเกิดเหตุขึ้นมาทุนประกันที่คุณซื้อไว้สำคัญมากๆต่อให้ไม่ชนยับสมมุติรถใหม่ ความน่ากังวลคืออะไรคะโดนขโมย รถสูญหายเยอะ มีความเสี่ยง เออ ผ่อนกุญแจถ้าเราเป็นฝ่ายถูกแล้วครับ